สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว The Seed คู่หูก้องโลก 5 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ รองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และท่านยังเป็นที่ปรึกษาบริษัท Intelligent Research Consultant IRC จำกัดด้วย หัวข้อของการ Go Green วันนี้เราจะเจาะ Go Green ผวาทำโลกเปลี่ยนทิศธุรกิจตั้งรับอย่างไรครับอาจารย์
โอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะคุณแซคครับเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นยุคไบเดนเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของ BCG
ครับ
นะครับพยายามลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับ
ทรัมป์มาไม่เอาเลยครับ ผมคาดว่าอย่างนี้ครับคุณแทร็กครับว่าปีหน้าเนี่ย2025
ครับ
จะมีการประชุม G20 จะเป็นเวทีที่ทรัมป์บอกว่าจะขอตัวถอนตัวจาก Paris Agreement โอ้โหแล้วนี่สิ่งที่ประเทศไทยปรับตัวไปธุรกิจไทยปรับตัวไป BCG ESG โอ้เยอะแยะไปหมดเป็นต้นทุนการผลิตของประเทศไทยทั้งสิ้นเลย
อ๋อ ครับ นี่เรายังไม
แล้วเราจะเอายังไงเนี่ย่
พูดถึงระดับโลกนะตอนนี้เขาประชุมขอบ29อยู่นะ
ใช่ ครับ
อาจารย์บอกปีหน้าเขาจะเปลี่ยนแล้วแล้วตกลงกันวันนี้ ปีหน้าเปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่ถ้าคุณแซกจำได้ในการประชุม
ครับ
G20 ที่เยอรมันนี่
ครับ
ทรัมป์ถอนตัวออกจาก Paris Agreement
ใช่
เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนไง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ยเราจะปรับตัวยังไงดีในสถานการณ์แบบนี้ธุรกิจไทยที่ทำไปแล้วเราจะหยุดดีไหม
นั่นไง
หรือจะทำต่อผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมทั้งหลายอย่างนี้ครับว่าท่านจะต้องทำต่อไปครับ
อืม อืม
ทรัมป์อยู่4 ปีข้างหน้านะส่งไปสหรัฐอาจไม่มีปัญหาในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอน
ครับ ครับ
แต่ว่าไปยุโรป
ใช่
เขายังเก็บภาษีอยู่ครับ
และมันจะขัดกับรายการผมด้วยนะ Go Green เนี่ย
ใช่
ถูกไหมครับ
ยังไงก็ต้องทำเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คุณแซคพูดถึงครอบ29 โอ้โหนั่นก็คือซีเรียสเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ ใช่
ไปตั้งของ Climate Finance นะเพื่อมาจากประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
เพื่อเอาเงินทุนตรงนั้นนะมาช่วยประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
ครับ ครับ
นะแล้วมันจะเปลี่ยนยังไงผมคิดว่าสิ่งหนึ่งในสำหรับกองทุนนี้
อ่า อ่า
เมื่อสหรัฐถอนตัวซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ของการบริจาคเงินเข้าไปในกองทุนนี้
ครับ
เราก็จะได้รับผลกระทบในแง่ของเงินทุนที่จะเข้ามา
ใช่ อ่า
ในการปรับตัวด้วย
อ่า
นะครับ
ดีไม่ดีผมว่าดีไม่ดีจะพลานคนอื่นไม่ลงไปด้วย
ถูกเป็นไปได้นะครับ
อ่า
ในที่คุณแซคพูดถึงว่าแล้วธุรกิจจะได้รับผลกระทบยังไง
อ่า
ผมคิดว่าในธุรกิจที่ยังไม่สามารถปรับตัวได้ในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
carbon footprint ก็ดีก็เป็นโอกาสของท่านในการส่งไปสหรัฐอเมริกา
ครับ อ๋อในวิกฤตมีโอกาส
ใช่ครับผมแต่อย่าลืมนะครับคุณแซคครับว่า
อ่า ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย <laughs> เราก็จะต้องเจอมาตรฐาน
อ่า
สินค้าจากอเมริกาอยู่ดี
อ่ะโอเคนี่เป็นการจั่วหัวนะ
ครับผม
มันมีรายละเอียดอยู่ข้างในผมอยากให้อาจารย์ลงรายละเอียดหน่อยคุณผู้ชมจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นยังไงครับ
ครับผม ได้ สิ่งที่ทรัมป์พูดถึงเรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ครับ
หนึ่งผมคิดว่าเมื่อกี้พูดไปแล้ว ยกเลิก Paris Agreement แน่นอน
มีความเป็นไปได้สูงเลยใช่ไหมครับ
เอายกเลิกแน่นอนครับ
โอ้แน่นอนเลยนะ
100%ครับ
อ่า
เขาก็พูดแล้วในตอนหาเสียง
อ่า
ทรัมป์ไม่เชื่อว่ามันจะมีโลกร้อนนะ
อ่าใช่ครับ
คุณแซค ทรัมป์นโยบายสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวข้องสิ่งแวดล้อมเขาเรียกว่า Green New Deal
ครับ
นะฮะเรื่องของการดีลสีเขียว
ครับ
ใหม่การดีลสีเขียวใหม่ทรัมป์บอกว่า
อ่า
Green New Scam
อ่า
เป็นการสีเขียวที่หลอกลวง
อ่านี่ไงอ่า
<laughs> นะเรื่อง2กับเรื่อง3สำคัญครับท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของสภาคองเกรสสมัยไบเดนคุณแซค
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมเยอะมาก
อ่าใช่
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีกฎหมายอันหนึ่งกำลังจะออกมาที่เรียก Clean Competition Act
อ่า
สาระสำคัญอันหนึ่งที่กระทบต่อผู้ประกอบการไทย
ครับ
ก็คือเขาจะเก็บภาษีข้ามพรมแดน
อ่า
Cross Border Adjustment Mechanism
อืม
ผู้นั้นก็คือว่า สินค้าที่เราส่งไปสหรัฐอเมริกาคุณปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะเนี่ยนะเขาจะเก็บภาษีคุณเพราะเขาในสหรัฐอเมริกาเขาต้องการลด
ครับ อ่า อ่า
เนี่ยสองสามก็ไปด้วยกัน กฎหมายสำคัญก็คือกฎหมายเรื่องของอันที่4ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
กฎหมายที่เรียกว่า IRA Inflation Reduction Act
ครับ
กฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่ให้อุตสาหกรรมในอเมริกาเนี่ยใช้พลังงานสะอาด
ครับ
แล้วก็ให้กู้ยืมเงินไปใช้พลังงานสะอาด
ครับ
700,000 ล้านเหรียญใน 10 ปี ผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้อาจจะชะลอในแง่ของกิจกรรม
อ่า อืม
นะคุณแซคที่ 5 ตั้ง
ครับ
CEO ที่เป็นบริษัทน้ำมันใหญ่
ครับ
คริสไรส์
อ่า
เพราะนั้นจะเห็นว่าอุตสาหกรรมน้ำมันอุตสาหกรรมถ่านหินอุตสาห เจาะก๊าซ
ครับ
ถลุงกันมาขุดกันมาระเบิดระเบ้อเลยครับคุณแซคใน
โอ้โหนี่เป็น
10 ปีข้างหน้า
แนวทางที่ตรงข้ามกับ Go Green อย่างยิ่ง
ใช่
แล้วก็มีทั้งบวกและลบต่อผู้ประกอบการไทยอย่างที่อาจารย์ว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ไปดูเรื่องต่อไปนะครับ
ครับผม ประเด็นต่อไปก็อุตสาหกรรมไหนบ้างที่จะเป็นอุตสาหกรรมโอกาสของไทยและของโลกท่านจะต้องปรับตัว
ครับ
สิ่งที่พูดกันเรื่องของพลังงานสะอาดไม่สนใจครับ
อ่า
ทรัมป์ไม่สนใจครับ สิ่งจะพูดเรื่อง EV ไม่สนใจ
ครับ อ่า
นะครับไม่ต้องไปช่วยเหลืออุตสาหกรรมเท่าไหร่แต่ว่ามีติดนิดเดียวอีลอน
ครับ
มัสก์ก็จะเป็นที่ปรึกษาของทรัมป์
ใช่
นะผมคิดว่าก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วย
อ่า
เขา quarter ขึ้นภาษี
ครับ
รถยนต์ EV ของจีน 200% คุณแซค
ครับ อ่า
นะอีลอน มัสก์ก็ได้ประโยชน์นะฮะประเด็นที่
ครับ
3 ก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็อุตสาหกรรม
ครับ
3-4 อุตสาหกรรมนี้ก็น่าจะโอเคเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต
ครับ
แต่ในยุคทรัมป์
อ่า
ผมคิดว่าจะไม่มีอนาคตเท่าไหร่ในยุคทรัมป์ <laughs> แต่อุตสาหกรรมที่น่าจะมีอนาคตในยุคทรัมป์
นี่ โอ้
น้ำมันก๊าซถ่านหิน เสื้อผ้าเหล็กพลาสติก อุตสาหกรรมอื่นๆที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คุณแซค
อ่า
เหมือนเดิม
เออโอ้คนดูที่เป็นชาว Go Green ผมเนี่ยโอ้ค้านหัวชนฝา
happy เลย ชอบเลย
อ่ะ
นะชอบเลย
<laughs> ชอบเลยเหรอครับ
<laughs> แต่ผมก็จะบอกติ่งท้ายหมายเหตุไว้ว่า
อ่ะ ครับ
ท่านก็ต้องปรับตัวครับทรัมป์มาเฉพาะสหรัฐอเมริกานะคุณแซค
อ่า อ่าใช่ต้องย้ำตรงนี้
ในไปยุโรปเขายังเก็บภาษีในปี
อ่า
2569เขายังเก็บภาษี CBAM
อา
อันนั้นเป็นยุโรป CBAM
ครับ
แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้ Green Competition Act
ครับ
อันนั้นเป็น US CBAM
อา
ผมว่าชะลอไปก่อน
งั้นจะมีผลไหมใครค้ายุโรปหรือค้าอเมริกาจะมีผลความแข็งแรงแตกต่างกันไหมครับอาจารย์
มีผลแน่นอนครับ
อา
ใครค้ากับอเมริกาในสมัยทรัมป์คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของ climate change เท่าไหร่นะแต่ใครค้ากับยุโรปคุณก็ต้องกังวล
อืม อืม
นะเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ทรัมป์ต้องการที่จะแก้ปัญหาไม่ใช่เรื่องนี้เป็นปัญหาแต่เรื่องเขาคือการขึ้นภาษีปกติอะ
ครับ อา ครับ
นะขึ้นภาษีทั่วๆไป 10-20% ขึ้นภาษีจีนมากกว่า 60% นั่นคือสิ่งที่จะต้องเจอ
อืม ครับ
ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีภาษีข้ามพรมแดนแล้วเราจะส่งเข้าไปมา
อา
ได้ง่าย
ครับ
มันก็มีภาษีที่เรียกว่า tariff แทนเข้าไป
อาใช่อา
import tariff แทนเข้าไป
อย่างงี้ทางยุโรปจะตอบโต้อะไรไหมครับแบบนี้
ก็ผมคิดว่ามันเป็นความขัดแย้งด้านนโยบายผมคิดว่าคงไม่มีการตอบโต้แต่ว่าคงพักเป็นระยะระยะหนึ่ง
อืม อืม
นะครับที่ในสมัยทรัมป์อยู่
ครับ
ยุโรปก็คงดำเนินการในเรื่องของ New Green Deal
อา
เหมือนเดิม
อ๋อครับ
นะครับของยุโรปอยู่แล้วในการเก็บภาษีเหมือนเดิม
งั้นก็คือไม่มีการลดลงทางฝั่งยุโรป
ไม่มีการลดลงครับ
อา อะงั้นภาพต่อไปครับ
สิ่งที่ประเทศไทยจะต้องปรับตัวก็คือวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ
ครับ
นะครับผมคิดว่า ในเมื่อทรัมป์ไม่เก็บภาษีที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อา ครับ
ก็เราก็ลองทำ ช่องทางหรือทำมาค้าขายกับผู้นำเข้าในสหรัฐอเมริกาว่ามีกฎระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างไรในเมื่อการปล่อยก๊าซคาร์บอน
ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นประเด็น
อาจารย์กำลังจะเหมือนจะชี้ช่องไม่ค่อยจะ Go Green นะให้คนบอกว่าเฮ้ยนี่คือโอกาสคุณนะ
แต่ผมเมื่อกี้ผมบอกตอนต้นนะครับว่าใช่ในนี้มันไม่มีปัญหาในแง่ของ
ครับ ครับ
CO2 ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่มันจะไปมีปัญหาเรื่องภาษี
อา
ที่เขาขึ้นภาษี
ครับ
ที่เป็นuniversal tariff
ครับ
ก็ขึ้นภาษีทุกสินค้านะครับอันที่หนึ่งสองเนี่ยเราทราบกันดีคุณแซกทราบดีว่า
อา ครับ
มาตรฐานสินค้าของอเมริกาเนี่ยนะครับมันสูงมากเพราะนั้นก็ต้องไปติดลงมาตรฐาน
ใช่ อ๋อนี่ไงอา
นะครับ ใช่ไหมครับ เรื่องของทรัมป์ต้องการดึงเงินทุนเข้าไป
ครับ
ในบ้านเขาดึงโรงงานกลับมาในบ้านเขาเพื่อจะเป็น
ครับ
America First ก็คือก่อให้เกิดการจ้างงาน
ครับ
ทำให้เศรษฐกิจเขาดีขึ้น
อา
เขาไม่สามารถคุณแซกเขาไม่สามารถจะทำได้ทุกสินค้าหรอกครับ
ครับ
โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นใช้แรงงานเป็นหลัก
อา
สินค้าอุปโภคบริโภคกลุ่มที่เป็นอาหารแปรรูปต่างๆเพราะอะไร
ครับ
เพราะต้นทุนในการผลิตเขาสูงมาก
อืม
เป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะดึงคุยกับทรัมป์เพราะทรัมป์ไม่ชอบหลายคนถูกไหมครับ
ครับ
ทรัมป์ชอบคุยต่อตัวต่อตัว
อาตัวต่อตัว
ไปคุยกับเขาสิครับว่าเฮ้ย
ครับ
คุณไม่ชอบจีนใช่ไหม
ครับ
คุณต่อต้านสินค้าจีนใช่ไหม คุณมาลงทุนในบ้านดูในเมืองไทยไหม
อา
พวกเสื้อผ้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
พวกเกษตรแปรรูปเนี่ยส่งไปบ้านคุณ
ครับ
ยังไงคุณก็ต้องกินต้องใช้
อา
นี่เท่ากับว่าเป็นอีกหนึ่งทางที่จะช่วยสกัดสินค้าจีน
ครับ
ประเด็นต่อไปก็คือเป็นโอกาสของประเทศไทยนะผมว่า
ครับ
ในการที่จะดึงบริษัทที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ของอเมริกาเข้ามาในประเทศไทย
อา ครับ ครับ
คุณแซคเชื่อไหมครับว่าในสมัยไบเดนเนี่ย
ครับ
บริษัทเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยไปตั้งในประเทศอาเซียนอื่นๆยกเว้นประเทศไทย
อา ใช่
นี่เป็นโอกาสดีของประเทศไทยที่จะดึงบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางของการส่งไปในประเทศต่างๆและจะเป็นศูนย์กลางในการไปป้อนให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆ
ครับ ครับ
ที่ใช้อยู่ในประเทศไทย
อา
นี่เป็นโอกาสดีของประเทศไทยนะ
อา
เพราะนั้นวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอครับคุณแซคครับ
ครับ กลายเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับอยู่ๆก็เกิดขึ้นนะแต่มันเป็นเรื่องจริงบนโลกใบนี้
ครับ
ครับอาจารย์จะต้องการบอกคุณผู้ชมทางบ้านกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
ผมคิดว่าทรัมป์มาเนี่ยทำให้ถ้าเราผมใช้คำจำกัดความว่าทรัมป์มานี่จะทำให้อุตสาหกรรมและธุรกิจเปลี่ยนแปลงไป360องศาเหมือนรายการนี้เลยนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับสมัยไบเดน
อา
อย่างไรก็แล้วแต่ทรัมป์อยู่4 ปีเนื่องจากรายการนี้เป็นรายการสิ่งแวดล้อมทรัมป์อยู่4 ปี
ครับ
ไม่ชอบเรื่องของ climate change ไม่ชอบเรื่องของGHG นะครับ
ครับ
อย่างไรท่านก็ต้องปรับตัวอยู่ดี
อา
ปรับตัวในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปรับตัวในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ดีอย่าทิ้งเรื่องนี้ครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญเป็นเทรนด์ของโลกในอนาคตครับคุณแซคครับ
ครับ ครับ อา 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 งั้นก็สรุปโดยชัดเจนนะครับว่าเราหลีกหนีมันไม่ได้แม้ธุรกิจต่างๆมันจะถูกการเปลี่ยนไปแบบ
ใช่
360 องศาก็ตามนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะปรับตัวนะกับคำแนะนำของอาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผม ด้วยความยินดีครับคุณแซคครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360 องศา Go Green ครับ